มีน้องคนหนึ่งนะคะ เขา message มาถามว่า ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดเนี่ยมันดูยากจังเลยนะ เขาเนี่ยลองใช้ในเรื่องของความสัมพันธ์ คือเขาเนี่ย มีความซื่อสัตย์ต่อคนคนหนึ่งแต่ทำไมคนคนนั้นเนี่ยไม่ซื่อสัตย์ตอบกลับเข้ามา พี่ปาก็จะบอกว่าในเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะมันเป็นการสื่อสารกันด้วยความรู้สึกแล้วก็อารมณ์ใช่ไหมคะ ทีนี้พี่ปาจะให้ดูภาพนี้นะ คือภาพนี้เป็นภาพของ emotional guidance นะคะ เป็นภาพที่แบ่งระดับอารมณ์ของแต่ละเลเวลนะคะ อารมณ์ที่ต่ำๆเนี่ยมันก็จะอยู่ที่คลื่นต่ำ ส่วนอารมณ์ที่สูงนะคะ ก็จะอยู่ในคลื่นที่สูงๆนะคะ อย่างเช่นว่าอารมณ์ของความโกรธ อารมณ์ของความไม่สมหวัง อารมณ์ของความกลัว มันก็จะอยู่ในคลื่นต่ำ ส่วนคลื่นความสุข ความรัก และการเป็นที่ยอมรับเนี่ยถือว่าเป็นคลื่นที่สูง ก็เหมือนกับความซื่อสัตย์อะค่ะ ความซื่อสัตย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นคลื่นที่สูง ส่วนความไม่ซื่อสัตย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นคลื่นที่ต่ำ มันจึงไม่น่าแปลกใจนะคะว่าทำไมเราส่งความซื่อสัตย์ออกไป ถึงไม่ได้รับสิ่งนั้นกลับมา เพราะว่าเขาอยู่กันคนละคลื่น ถึงเราจะพยายามนะคะทุกวิถีทางที่จะให้เขามาซื่อสัตย์กับเรา สักวันหนึ่งเขาก็ต้องไปจากเราอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะพบกับคนที่ซื่อสัตย์และก็ให้ความจริงใจหรือความรักแก่เรา เราก็เพียงรักษาคลื่นระดับนี้เอาไว้ และเราก็จะได้พบกับคนที่ซื่อสัตย์แล้วก็ให้ความรักจริงๆกับเราค่ะ